พูดจีนได้โดยที่ไม่ต้องไปเมืองจีน ถ้าเราอยากจะพูดภาษาจีนได้ มันจำเป็นหรือเปล่าที่จะต้องไปเมืองจีน คลิปนี้ครูไชนี่ เหลยมีคำตอบให้ครับ
有些人会跟你斗得头破血流，管他呢，开心就开心就。
จากประสบการณ์นะครับก็เคยเจอน้องๆบางคนนะครับที่เขาไปเมืองจีนมาหลายปี ปรากฏว่าเขาพูดจีนไม่ได้ทำไมหรือก็เพราะว่าเขาไม่ได้พยายามฝึกฝนที่จะเรียนรู้ ก็คือสองก็คือว่าเขาไม่ได้พยายามที่จะออกไปใช้ออกไปพูด ดังนั้นนะครับ ถ้าเราอยากจะพูดจีนได้นะครับ มันไม่จำเป็นที่จะต้องไปเมืองจีนเลยนะครับ เพราะว่าเราอยู่ที่ประเทศไทยก็ฝึกได้ครับ เราสามารถฝึกฝนสามารถเรียนรู้ได้นะครับ ดังนั้นถ้าไม่ฝึกฝนไม่เรียนรู้ก็จะไม่มีวันเป็นนะครับ ส่วนครูไชนี่ เหลยนะครับ เกิดในประเทศไทย โตในประเทศไทยทำไมครูไชนี่ เหลยถึงพูดภาษาจีนได้ เพราะว่ามันเป็นเรื่องของความมุ่งมั่นที่จะเรียนรู้แล้วก็ฝึกฝน แล้วก็ออกไปใช้งาน ครูไชนี่ เหลยมีโอกาสเรียนรู้ภาษาจีนมาตั้งแต่เด็กนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อโตขึ้นโอกาสก็มีมากมายในชีวิตนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโอกาสในเรื่องของหน้าที่การงานนะครับ การที่ได้ไปต่างประเทศ เกี่ยวกับท่องเที่ยว ไปมัคคุเทศก์ไปไต้หวันในเรื่องของการทำมาค้าขายนะครับ ถ้าเราพูดจีนได้นะครับ มันทำให้เราได้เปรียบในเรื่องของการต่อรองนะครับ เราสามารถต่อรองได้ จากประสบการณ์ทางด้านภาษาจีนของครูไชนี่ เหลยมาตั้งแต่เด็กนะครับ ครูไชนี่ได้ค้นพบวิธีการ ได้ค้นพบความรักมากมายในการที่จะช่วยให้เราในการที่เรียนรู้ภาษาจีนโดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลากับมันให้นาน ไม่ต้องเสียเวลาในการลองผิดลองถูกอีกต่อไป ถ้าเรามีวิธีการเรียนรู้ภาษาจีนที่ถูกต้อง แล้วก็ถ้าเรามีวิธีคิดหรือ mindset เกี่ยวกับภาษาจีนอย่างถูกต้อง ผมเชื่อว่าภาษาจีนของเราก้าวหน้าแน่นอนครับ โดยที่เราไม่ต้องไปเสียเวลาในการเรียนรู้ให้นาน ท่านนี้ขอหนุนใจด้วยคำพูดภาษาจีนนะครับว่า如果你相信成功就会成功，如果你相信失败就会失败。แปลว่าถ้าคุณเชื่อว่าสำเร็จก็จะสำเร็จ ถ้าคุณเชื่อว่าล้มเหลวชีวิตของคุณก็จะล้มเหลว ท้ายนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ เพราะว่าครูไชนี่ เหลยมีเคล็ดลับในการเรียนรู้ภาษาจีนที่จะมาสอนให้กับพวกเรานะครับ มีวิธีการเรียนรู้ที่ดี และระบบการเรียนรู้ที่ถูกต้องที่จะมาถ่ายทอดกับพวกเรานะครับพบกันใหม่ในคลิปต่อไปนะครับ再见。